ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง พระวจนะแห่งความจริงวันนี้พบกันประจำวันพุธ วันที่เจ็ด เดือนที่เจ็ด ในหัวข้อเรื่อง จงตั้งใจอยู่ในพระคำ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม อิสยาห์บทที่ ยี่สิบหก ข้อที่สาม พระองค์จะทรงพิทักษ์ผู้มีใจแน่วแน่ไว้ในสวัสดิภาพที่สมบูรณ์ พวกเขาวางใจในพระองค์ อิสยาห์บทที่ ยี่สิบหก ข้อที่สาม พี่น้องคะ เพื่อทำให้ชีวิตของคุณก้าวหน้าจากพระสิริไปสู่พระสิริ ก้าวกระโดดทางความเชื่อ และสัมผัสถึงฤทธิ์อำนาจที่ยกชูขึ้นของพระเจ้า คุณต้องตัดสินใจบางอย่าง ประการแรกคือการรายล้อมตัวเองด้วยข้อมูลที่ถูกต้อง และสิ่งนี้สามารถเกิดขึ้นได้จากพระคำของพระเจ้าเท่านั้น ถ้าคุณไม่ได้ทุ่มเทตัวเองกับพระคำของพระเจ้าเท่าที่ควร ก็จะมีข้อมูลอื่นๆ ที่มาถึงคุณ ถึงแม้ว่าจะเป็นในแง่ลบก็ตาม เพื่อป้องกันไม่ให้คุณดำเนินชีวิตอย่างมีชัยชนะ จงตัดสินใจอย่างตั้งใจ เพื่อศึกษาและใคร่ครวญพระคำ นั่นคือให้พระคำของพระเจ้าดำรงอยู่ในตัวคุณอย่างสมบูรณ์ จงฝึกวินัยตัวเองให้รับฟังพระคำของพระเจ้าทุกๆวัน คุณอาจพูดว่า นี่เป็นโลกที่วุ่นวาย ฉันจะจัดเวลาที่จะฟังหรือศึกษาพระคำอย่างสม่ำเสมอได้อย่างไร ในขณะที่คุณกำลังแต่งตัวในตอนเช้าเพื่อเตรียมตัวไปทำงาน หรือแม้กระทั่งในขณะเดินทาง จงฟังข้อความบนอุปกรณ์ของคุณ นี่เป็นวิธีหนึ่งที่แน่นอนในการทำให้จิตใจของคุณเต็มไปด้วยพระคำของพระเจ้าอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ความเชื่อของคุณเติบโตขึ้นเรื่อยๆ เพื่อรับมือกับความท้าทายและวิกฤตของชีวิตในปัจจุบันนี้ ถ้าคุณอยู่ในพระคำ ความเชื่อของคุณจะเข้มแข็ง ในพระธรรมโรมบทที่สิบข้อที่สิบเจ็ดกล่าวว่า เพราะฉะนั้นความเชื่อเกิดขึ้นได้ ก็เพราะการได้ยิน และการได้ยินเกิดขึ้นได้ ก็เพราะการประกาศพระคริสต์ บางทีคุณอาจต้องเดินทางไกลไปทำงานทุกวัน จงใช้เวลาเหล่านั้นให้เกิดประโยชน์มากที่สุด ถ้าคุณอยู่บนรถประจำทางหรือรถไฟ จงใส่ที่อุดหูไว้ จงเปิดโลกและฟังพระเจ้า ถ้าคุณไม่ได้กำลังขับรถอยู่ จงหาหนังสือของเราไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบสิ่งพิมพ์หรือดิจิตอลแล้วศึกษา จงเติมความคิดของคุณด้วยความคิดจากพระคำของพระเจ้า พี่น้องคะ วิญญาณของคุณมีหูที่แตกต่างจากหูทางกายภาพของคุณ ดังนั้นอย่าหยุดฟังพระคำ เมื่อวิกฤตของชีวิตมาถึง ความเชื่อของคุณก็จะมีชัย คุณจะชนะเสมอ จงใช้ประโยชน์จากสื่อต่างๆของเรา เช่นห้องสมุดดิจิตอลของศิษยาภิบาลคริสต์ แอปมือถือของพระวจนะแห่งความจริงที่คุณสามารถดาวน์โหลด พระวจนะแห่งความจริง และหนังสืออื่นๆของเรา และสร้างชีวิตของคุณด้วยพระคำของพระเจ้า จงฟังและศึกษาเนื้อหาเหล่านี้ไม่ใช่แค่ครั้งเดียว แต่สม่ำเสมอจนกว่าข้อความจะเข้าสู่วิญญาณของคุณ และดำรงอยู่ นั่นคือสิ่งที่จะสร้างผลลัพธ์ที่คุณต้องการ ขอบคุณพระเจ้า ให้เรากล่าวคำอธิษฐานด้วยความเชื่อร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ผู้สถิตในสวรรค์ ฉันขอบพระคุณสำหรับโอกาส ที่ได้รับการอวยพรจากพระคำ อันล้ำค่าของพระองค์ในวันนี้ ข้าพระองค์ยึดมั่นในพระคำของพระองค์ ด้วยการศึกษาและการใคร่ครวญ ด้วยเหตุนี้ ความเชื่อของข้าพระองค์จึงยืนหยัด อย่างเข้มแข็งและได้รับชัยชนะ ในวันแห่งความทุกข์ยาก ในพระนามอันยิ่งใหญ่ของพระเยซู อาเมน พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้เปิดเผยกับเราว่า เมื่อเราทุ่มเทตัวเองให้ติดสนิทอยู่กับพระคำและรับข้อมูลที่ถูกต้องเสมอผ่านพระคำของพระเจ้าเท่านั้น ชีวิตของเราจะเป็นชีวิตที่ก้าวหน้าจากพระสิริไปสู่พระสิริ ก้าวกระโดดทางความเชื่อและสัมผัสถึงฤทธิ์อำนาจที่ยกชูขึ้นของพระเจ้าเสมอ ฉะนั้นวันนี้พระคำของพระเจ้าจึงหนุนใจแก่พี่น้องทุกท่านว่า ให้เราที่จะตัดสินใจอย่างตั้งใจเพื่อศึกษาและใคร่ครวญพระคำของพระเจ้า ฝึกวินัยตัวเองให้รับฟังพระคำของพระเจ้าทุกๆวัน ฝึกฟังข้อความบนอุปกรณ์ของคุณ นี่เป็นวิธีหนึ่งที่แน่นอนในการทำให้จิตใจของคุณเต็มไปด้วยพระคำของพระเจ้าอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ความเชื่อของคุณเติบโตขึ้นเรื่อยๆ เพื่อรับมือกับความท้าทายและวิกฤตของชีวิตในปัจจุบันได้ ถ้าคุณอยู่ในพระคำ ความเชื่อของคุณจะเข้มแข็ง ฉะนั้นจงเติมความคิดของคุณด้วยความคิดจากพระคำของพระเจ้าเท่านั้น เพื่อคุณจะได้เห็นว่าชีวิตของคุณจะยังยืนหยัดอย่างเข้มแข็ง และได้รับชัยชนะในวันที่คุณเจอวิกฤตต่างๆนะคะ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้อง พระเจ้าอวยพรค่ะ หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์